ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์จากแดนมังกร เนื้อหาเข้มข้นไปสุดทุกทาง ไม่ว่าจะแฟนตาซีอลังการ ดราม่าน้ำตาท่วมจอ คอมเมดี้ขำกันจนปวดกราม เรียกได้ว่าจะแนวไหนก็มีให้คอซีรีส์ได้เลือกชมกันอย่างจุใจ อีกทั้งนักแสดงตัวพ่อตัวแม่ของซีรีส์จีนก็ขนกันมาเพียบ งานนี้ iQIYI จัดเต็มให้ครบทุกรสชาติ ขนเรื่องเด็ดน่าโดนมาต่อคิวรอออกอากาศกันแบบแน่นๆ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลย อันดับที่หนึ่ง นิทานประหลาดของเฟิงหมิง นิทานประหลาดของเฟิงหมิง ซีรีส์จีนแนวสืบสวนสอบสวน บอกเล่าเรื่องราวของชูชี หญิงสาวผู้มั่งคั่งจากตระกูลเซินที่พยายามตามหาสือซาน พี่สาวที่หายตัวไป แต่กลับต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมแปลกประหลาดโดยไม่ตั้งใจ ขณะที่อู่ซี่นักสืบหนุ่มที่รับผิดชอบคดีนี้ก็กำลังหาตัวฆาตกรใจโหดดันเข้าใจผิดคิดว่าชูชีมีส่วนเกี่ยวข้อง เขาจึงตามสืบหาความจริงจนไปพบเบาะแสบางอย่างที่ชี้เป้าไปที่เมืองเฟิงหมิง เมืองลึกลับอันน่าสะพรึงกลัว และพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆมากมาย ความจริงเรื่องการตายของชาวบ้านปรากฏขึ้นทีละนิด ชะตากรรมอันน่าเศร้าของสื่อสารค่อยๆชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสามแปรเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อย แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือพวกเขาได้ตกเป็นเป้าหมายของคนร้ายที่บงการอยู่เบื้องหลังแล้ว อันดับที่สองสายธารโชคชะตาสาม สายธารโชคชะตาสามซีรีส์จีนแนวดราม่า บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของคนกลุ่มหนึ่งในการก่อตั้งบริษัทและโรงงาน โดยเนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งมีการปฏิรูปความร่วมมือข้ามพรมแดนอย่างเต็มรูปแบบระหว่างตงไห่เคมีคอนและบริษัทลั่วตา โดยมีซ่งอินฮุยเป็นคนอยู่เบื้องหลังการร่วมลงทุนของทั้งสองบริษัท แม้ว่าตงไห่เคมีคอนจะด้อยกว่าและต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆทุกด้าน แต่ทว่าทั้งสองบริษัทก็ยังยึดมั่นและเดินหน้าพัฒนาต่อไปด้วยความมุ่งมั่น และยังมีเหลยตงเป่าเข้ามาควบคุมดูแลโรงงานขนาดเล็กเพื่อสร้างคลัสเตอร์ เขาวางกฎเกณฑ์และหาวิธีการลงทุนทั้งทำการค้ากับต่างประเทศ โดยนึกถึงประโยชน์ของส่วนรวมและชาวบ้านมาเป็นอันดับแรกแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายของอนาคตด้วยกัน มีขึ้นมีลงตลอดทาง แม้สถานการณ์จะเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคือการพยายามอย่างหนักของผู้คนที่ไล่ตามความฝันอย่างกล้าหาญ ซึ่งพวกเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคได้หรือไม่ต้องติดตามชมไปพร้อมๆกัน อันดับที่ สาม เซียนกระบี่พิชิตมารสี่ เซียนกระบี่พิชิตมารสี่ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคแฟนตาซี ดัดแปลงจากเกมในชื่อเดียวกัน เล่าเรื่องราวของอินเทียนเหอ หนุ่มน้อยที่เติบโตเพียงลำพังบนภูเขา จนกระทั่งได้พบกับหาหลิงซา หญิงสาวที่มาตามล่าหาเซียนกระบี่ และบังเอิญบุกเข้าไปในสุสานของพ่อแม่ของเขา การพบกันของพวกเขาในครั้งนี้เป็นเหตุที่ทำให้อินเทียนเหอออกตามล่าหาความจริง เกี่ยวกับการตายของพ่อแม่ทำให้เขาอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร ในระหว่างทางพวกเขาได้พบกับหลิวเมิ่งหลีและมู่หลงจืออิงทั้งสี่คนกลายเป็นคู่หูกัน เนื่องด้วยภูมิหลังของเขาค่อยๆ ถูกเปิดเผย ทำให้ทั้งสี่คนที่แต่เดิมรักใคร่กลมเกลียวกันต่างก็ตกอยู่ในความเจ็บปวดและความสับสนอย่างมาก ในท้ายที่สุดอินเทียนเหอก็ร่วมมือกับเพื่อนสนิทและออกเดินทางบนถนนแห่งทางรอดที่ท้าทายและเปลี่ยนแปลงโชคชะตา
My heart rages around like
อันดับที่ สี่ Fox Spirit Matchmaker หนึ่ง
there are.
ซีรีส์จีนโรแมนติกแนวเทพเซียน ที่หยิบเอาความรักระหว่างปีศาจจิ้งจอกสาวกับมนุษย์มานำเสนอ กับเรื่องราวความขัดแย้งกันของเผ่าจิ้งจอก หลังถูซานหงหง รับบทโดยหยางมี่ ผู้นำเผ่าจิ้งจอกที่ได้บังเอิญช่วยคุณชาย ตงฟางเย่ชูไว้ ระหว่างที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ตงฟางเย่ชูเริ่มผูกพันและตกหลุมรักถูซานหงหง เขาตั้งใจจะปกป้องนางทุกภพทุกชาติไป พวกเขาผนึกกำลังการต่อสู้กับพลังแห่งความชั่วร้ายเพื่อเติมเต็มความปรารถนาร่วมกันเพื่อสันติภาพระหว่างเผ่าปีศาจและมนุษย์ อันดับที่ ห้า ตำนานแมวขาวแห่งศาลต้าหลี่ ซีรีส์จีนแนวสืบสวนแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ บอกเล่าเรื่องราวการสืบคดีสุดปริศนาในเมืองเสินตู นำทีมโดยหลี่ปิง รับบทโดยติงอีซี ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเซาชิง หรือรองหัวหน้าแห่งศาลต้าหลี่ในการสืบหาความจริงกับเรื่องราวสุดน่าพิศวง ร่วมกับผองเพื่อนสุดซี้อย่างเฉินชื่อ รับบทโดยโจฉี หวังชี รับบทโดยเฟิงม่าน อาลีปาปา รับบทโดยหวาเอ๋อ ชุยเป้ รับบทโดยติงเจียเหวิน และซุนเป่า รับบทโดยจางอี้ชง โดยพวกเขาได้ร่วมกันไขคดีที่เกิดขึ้น ยืนหยัดในความยุติธรรม และทำให้เมืองเสินตูน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิม
My heart rages around like an ocean in my
อันดับที่ หก ขอให้เธอเจอแฟนแบบฉัน ซีรีส์จีนแนวโรแมนติก ขอให้เธอเจอแฟนแบบฉัน นำแสดงโดยคู่พระนางขวัญใจชาวไทยอย่างหูอี้เทียน และเหลียงเจีย กับเรื่องราวความรักยุ่งๆของเย่หาน บรรณาธิการนิตยสารหนุ่มผู้มองหาความรักดีๆ กับหลี่เซียวเซียว ครูสอนพละศึกษาที่ยังเข็ดหลาบจากรักครั้งเก่าทั้งสองได้พบกันโดยบังเอิญ ซึ่งการพบเจอกันครั้งนี้ทำให้เย่หานผู้สุขุมต้องสูญเสียความใจเย็นไป และกำแพงในใจของหลี่เซียวเซียวในเรื่องความรักก็ค่อยๆ ทลายลง เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร รอติดตามชมกันได้เลย อันดับที่ เจ็ด ปิงรักนายนักเขียน ปิงรักนายนักเขียน ซีรีส์จีนแนวโรแมนติก คอมเมดี้ ดัดแปลงจากมังงะยอดฮิตเรื่องนักเขียนหน้าตาย นายโนซากิคุง ของอิซุมิ ซึบากิ บอกเล่าเรื่องราวของเย่ฉี รับบทโดยหวังจิ้งเสียน หนุ่มหล่อนักศึกษามหาวิทยาลัยปีสอง ที่มีบุคลิกลึกลับ และนิสัยเย็นชาเขามีความลับบางอย่างซ่อนไว้ที่คนอื่นไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเขาคือนักวาดการ์ตูนผู้หญิงชื่อดัง กับจั่วเชียนใต้รับบทโดยเซินเย่ นักเขียนการ์ตูนสาวมืออาชีพที่ดันไปสารภาพรักกับเย่ฉี แต่กลับต้องตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นผู้ช่วยจำเป็น เมื่อทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน นอกจากจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์เรื่องราวแล้ว ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดก็เริ่มทำให้บางอย่างเกิดขึ้นในใจ งานนี้จะบันเทิงขนาดไหนไปติดตามกันได้เลย อันดับที่ แปด สมรภูมิแห่งศรัทธา ผลงานเรื่องใหม่ของพระเอกหนุ่มสุดฮอต หวังอี้ป๋อ ประกบคู่กับหลี่ชิ่นใน สมรภูมิแห่งศรัทธา ซีรีส์จีนแนวการเงินและการเมืองที่มีฉากหลังอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ว่าด้วยเรื่องราวของเว่ยรั่วไหล รับบทโดยหวังอี้ป๋อ พนักงานธนาคารผู้มีความโดดเด่นในเรื่องความจำและการวิเคราะห์ข้อมูล และได้รับความไว้วางใจจากเซินถูหนาน รับบทโดยหวังหยาง ที่ปรึกษาอาวุโสของธนาคาร ซึ่งความเก่งกาจของเขานี่เองทำให้มองเห็นถึงการทุจริตและคอร์รัปชันทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นในธนาคารกลางของก๊กมินตั๋ง ท่ามกลางความลังเลที่รู้ว่าองค์กรของตัวเองมีการทุจริต เซินจิ้นเจิน รับบทโดยหลี่ชิ่น สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ก็ช่วยชี้ทางสว่างให้กับเขา ทางเลือกที่แตกต่างกันทำให้เว่ยรั่วไหลและเซินถูหนานต้องแยกทางกันในที่สุด เว่ยรั่วไหลได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์ เขาได้เข้าร่วมในสงครามเพื่อทำลายการปิดล้อมทางเศรษฐกิจของพรรคก๊กมินตั๋งในเขตโซเวียตกลาง และค่อยๆ เติบโตเป็นนักการเงินที่มีความรับผิดชอบแนวหน้าด้านเศรษฐกิจของพรรคคอมมิวนิสต์ อันดับที่ เก้า In the Name of the Brother ซีรีส์ดราม่าจีนสุดเข้มข้นที่มีฉากหลังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ยุคสาธารณรัฐที่ฮาร์บินตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลจีนที่ถูกควบคุมโดยญี่ปุ่น รู้จักกันในชื่อแมนจูกัว กับเรื่องราวของซ่งเจ๋าเหวิน รับบทโดยฉินห้าว เจ้าหน้าที่ข่าวกรองของพรรคคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมเข้าไปในหน่วยสืบราชการลับของกรมตำรวจฮาร์บินที่มีกวนเสี่ยรับบทโดยหยางมี่ เป็นหัวหน้าหน่วยราชการลับแมนจูกัว หญิงสาวผู้มีอิทธิพลและเต็มไปด้วยความโหดร้ายเลือดเย็น เธอสงสัยในตัวซ่งเจ๋าเหวินทำให้เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมายเพื่อที่จะได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่อาวุโสขององค์กร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เขาจะเป็นคีย์หลักในการจบสงครามครั้งนี้ได้หรือไม่ คงต้องไปติดตามกัน
If you are echoing around inside these
อันดับที่ สิบสาม สงครามสหายหนึ่ง ซีรีส์จีนย้อนยุคบอกเล่าเรื่องราวของสงครามระหว่างจื่อชวนและไซหลงที่ปะทุขึ้นในแผ่นดินซีชวน จื่อชวนซิ่ว ทหารซึ่งประจำการอยู่ที่ชายแดนได้เดินทางไปยังเมืองหลวงพร้อมคว้าชัยชนะทางทหารอันยิ่งใหญ่กลับมา และสามารถรักษาเสถียรภาพของราชวงศ์และแคว้นเอาไว้ได้ ทว่าเรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เมื่อหยางหมิงหัว ขุนนางสำคัญในเมืองหลวง มีเจตนาชั่วร้ายคิดก่อกบฏจื่อชวนซิ่วจึงได้ร่วมมือกับพี่น้องร่วมสาบาน ตี้หลินและซือเทอหลิน ขจัดภัยพิบัติ และนำจื่อชวนที่โกลาหลกลับสู่ความสงบสุข แต่ไซหลงเกิดความละโมบได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการก่อนที่จื่อชวนจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ในช่วงกลางของสงครามสามพี่น้อง จื่อชวนซิ่ว ตี้หลิน และซือเทอหลิน เดินทางออกจากบ้านเกิดไปที่สนามรบเพื่อปกป้องคนที่พวกเขารักและเพื่อสันติภาพ อันดับที่ สิบเอ็ด เนรมิตฝันแดนหยงอัน ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติก ดราม่าบอกเล่าเรื่องราวของเมืองหยงอัน หลังจากที่คลองเฉิงซีถูกทำลาย เสนาบดีกรมโยธาผู้รับผิดชอบอย่างเซินเหวินฉี รับบทโดยเหรินชาน จึงถูกลงโทษและจำคุกในชั่วข้ามคืน เซินราน รับบทโดยเซี่ย หนาน และเซินเจิน รับบทโดยโอหยางน่าน่า บุตรสาวทั้งสองของเซินเหวินฉี จึงตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก โดยเฉพาะบุตรสาวคนเล็กเซินเจินที่ถูกเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี และไม่คุ้นเคยกับโลกภายนอก ซึ่งต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่ตามถนนและยากจะเอาตัวรอด ในขณะเดียวกันเสนาบดีตุลาการ ลู่สือเยี่ยน รับบทโดยสีเจิ้งซีที่กำลังสืบสวนคดีนี้ เกิดความสับสนเพราะเขามักจะฝันเห็นความสัมพันธ์ระหว่างตนเองและสตรีปริศนาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งปรากฏว่าว่าสตรีปริศนาในฝันก็คือเซินเจิน บุตรสาวของขุนนางต้องโทษ ลู่สือเยี่ยนจึงค่อยๆ ใกล้ชิดและก้าวเข้าสู่โชคชะตาที่ตนเองไม่รู้ทีละก้าว ระหว่างการสืบสวนคดีคลองเฉิงซี ลู่สือเยี่ยนได้รับความช่วยเหลือจากเซินเจิน ทั้งสองจึงได้ร่วมกันผ่านความเป็นความตาย เชื่อใจซึ่งกันและกัน จนเกิดความรักอันลึกซึ้ง แต่ทว่าคนบงการผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงกำลังนำอันตรายใกล้เข้ามาหาพวกเขาอย่างเงียบๆ อันดับที่ สิบสอง นักสืบไชน่าทาวน์สอง ซีรีส์จีนแนวอาชญากรรมคอมเมดี้ลึกลับ สืบสวนสอบสวนอย่างที่ว่าด้วยเรื่องราวเมื่อคดีแปลกๆ มากมายเกิดขึ้นในต่างประเทศ หลินโม่รับบทโดยชิวเจ๋อศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของถังเหลิน รับบทโดยหวังเป่าเฉียง จับมือกับกิโกะ รับบทโดยซ่างอีเสียน แฮกเกอร์อัจฉริยะ งานนี้ทั้งนักสืบหน้าเก่าและหน้าใหม่จะร่วมมือกัน เพื่อสืบหาความจริงและไขคดีปริศนาสุดป่วน อันดับที่ สิบสาม เทพยุทธสบั้นฟ้าท้าสวรรค์ ซีรีส์แฟนตาซีย้อนยุคอันเร่าร้อน ซึ่งกำกับโดยเจิ้งเหวยเหวิน นำแสดงโดยเหลินเจียหลุน สิงเฟย จู้ซี่ตัน เหยียนอี้ควร จูเจิ้งถิง และหมี่เร่อ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากสุดยอดแอนิเมชัน บอกเล่าเรื่องราวขององค์ชายเผ่ามนุษย์ อู่เกิง รับบทโดยเหลินเจียหลุน ผู้ซึ่งประสบกับการทำลายล้างแคว้นและครอบครัวจนต้องกลายเป็นทาส แต่ทว่าไม่เคยละทิ้งความตั้งใจเดิมของเขา ในขณะที่กำลังล้างแค้นให้พ่อแม่และเผ่ามนุษย์สืบทอดมรดกของราชาผู้ล่วงลับ นำเผ่ามนุษย์ปลดปล่อยทั้งสามแดน ต่อสู้เพื่ออิสรภาพ อู่เกิง องค์ชายเผ่ามนุษย์ที่ตกอยู่ในผิงหยาง ครอบครัวตายจากและกลายเป็นทาสที่ก้นเหมือง เขาแบกรับความแค้นที่บ้านเมืองถูกฆ่านองเลือด เพื่อพัฒนาตัวเองอู่เกิงได้ติดตามปู่ของเขาและที่ปรึกษาชีวิต ฝูซี รับบทโดยหลิวเซี่ยงจิง ไปที่หมู่บ้านเสินอินเพื่อฝึกฝน เมื่อเอาชนะความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆได้ เขาก็อาศัยเจตจำนงที่ไม่ยอมแพ้เพื่อเริ่มต้นเส้นทางการแก้แค้น และช่วงชิงเสรีภาพโดยไร้ซึ่งทางให้หันหลังกลับ ในท้ายที่สุดกองทัพต่อต้านสวรรค์อันแข็งแกร่งจึงได้ก่อตั้งขึ้น และพวกเขาก็เดินทางไปยังเฉินอี้ด้วยกันเพื่อยุติสงครามต่อต้านการค้าทาสอันยาวนาน อันดับที่ สิบสี่ แทลโนวอน ซีรีส์จีนแนวระทึกขวัญที่บอกเล่าถึงปฏิบัติการจับกุมคดีปริศนาที่ไม่สามารถคลี่คลายได้มานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุคคลปริศนาเมื่อ หก ปีที่แล้ว โดยมีคนที่อยู่เบื้องหลังและคอยชักใยเรื่องราวที่เกิดขึ้น อันดับที่ สิบห้า รักจริงของเจ้าหญิงกำมะลอ เหวินเย่เสียชีวิตในสนามรบในคืนก่อนแต่งงานของเขา คนทั้งแคว้นต่างโศกเศร้า เจ้าสาวที่เดิมจะต้องแต่งงานเป็นลูกสาวที่เกิดจากฮูหยินใหญ่แห่งตระกูลเซิน ฮูหยิน เซิน ทำใจทิ้งลูกสาวให้แต่งงานและกลายเป็นม่ายไม่ได้ แต่ก็กลัวจะเสียใจและถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้าน ดังนั้นนางจึงตามหาลูกนอกสมรสของเซินเซียงที่อยู่ต่างเมืองให้กลับมา และบังคับให้นางแต่งงานแทนลูกสาวของตัวเอง รายงานสงครามถูกรายงานผิดพลาด เหวินเย่นำกองทัพกลับมายังราชสำนัก และนางเอกที่แต่งงานเข้าสู่จวนอ๋องได้กลายเป็นพระชายาที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม นางและท่านอ๋องก็กลายเป็นคู่รักที่มีความสุข และความรักระหว่างทั้งสองก็จุดประกายขึ้นมาอย่างแท้จริง หลังจากผ่านความยากลำบากต่างๆ ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของความรักและการปกป้อง ท้ายที่สุดทั้งสองก็จับมือกันโดยไม่ได้มองหาความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เพียงแต่ต้องการขโมยเวลาว่างครึ่งวันที่เป็นของพวกเขาเท่านั้น นี่ก็เป็นซีรีส์จีนน่าดู สองพันยี่สิบสี่ ที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้ แน่นอนว่าเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ยังมีซีรีส์จีนรอออกอากาศอีกเพียบ แม้จะยังไม่มีกำหนดวันออกอากาศ แต่ก็มีแพลนฉายแบบรัวๆ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเรื่องไหนของซีรีส์ iQIYI ก็สามารถไปติดตามกันได้เลย และหากว่ามีการอัปเดตใหม่ๆ รับรองว่าเราไม่พลาดที่จะนำมาฝากกันอย่างแน่นอน
My heart rages around like an ocean in my head.